สร้างคนเก่งและคนดีบริษัทก็ดีประเทศชาติก็ดีตามไปด้วย เป็นปณิธานที่กลุ่มปตท.ตระหนักและใส่ใจในการบริหารจัดการองค์กร เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนเสมอมา จนทำให้กลุ่มปตท.ได้รับการยอมรับในระดับที่น่าภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ กับการเป็นบริษัทไทยข้ามชาติชั้นนำอย่างแท้จริงค่ะแต่กว่าที่บริษัทในกลุ่มปตท.จะสามารถดำเนินธุรกิจให้เติบโตได้อย่างยั่งยืนนั้น ต้องเริ่มจากการสร้างรากฐาน การกำกับดูแลกิจการที่ดีให้มั่นคง จึงได้เกิดงาน พี ที ที Group CG Day เป็นประจำทุกปี เรียกได้ว่าเป็นวันที่ยิ่งใหญ่ของคนหัวใจ CG เลยทีเดียวค่ะ สำหรับปีนี้งานได้ถูกจัดขึ้นเพื่อให้พนักงานกลุ่มปตท.ได้ร่วมกันถอดรหัสสู่การเติบโตอย่างยั่งยืน ผ่านการเสวนาและการนำเสนอของแต่ละบริษัทในกลุ่มปตท.เพื่อส่งเสริมจิตสำนึกบุคลากร และสะท้อนให้เห็นถึงการรวมพลังภายในกลุ่มปตท.ที่จะร่วมกระตุ้นและสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของการกำกับดูแลกิจการที่ดี ซึ่งรวมไปถึงการเอาใจใส่ต่อสิ่งแวดล้อมและตอบแทนสังคมด้วย
เพื่อจะทำให้ องค์กรเนี่ยมันสามารถที่จะพัฒนาไปได้อย่างยั่งยืน ปีนี้เราใช้ว่า CG The Code to Growth เนี่ยเราก็มองว่าการที่บริษัทดำเนินการอย่างมีธรรมาภิบาลที่ถูกต้องและจริงจังเนี่ยจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เกิดความเจริญเติบโตอย่างยั่งยืน เรากระตุ้นให้พนักงานมีจิตสำนึกในการทำงานอย่างโปร่งใสเป็นธรรมให้ความสำคัญกับผู้มีส่วนได้เสียทุกฝ่าย เรื่องดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างดีที่สุด เรื่องการตอบแทนสังคม เราไม่มองว่าเป็นภาระกับเรา แต่มองว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำเพราะฉะนั้นเมื่อทั้งองค์กรเนี่ยมีความคิดร่วมกันเดินไปทางเดียวกันเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าองค์กรเราจะไปถึงเป้าหมายที่เราวางไว้ได้ครับ